มื้อนี้ก็สิบ่แต่งหน้านะคะพี่น้องคะเพราะว่าเป็นตาแดงเนาะ ไม่ใช่เยื่อบุตาอักเสบนะคะเนาะเราก็จะลงแค่ครีมแล้วก็กันแดดนะคะ ก่อนสิออกไปข้างนอก ไปหาญาตินะคะหาหลานชายพร้อมนะคะพี่น้องค่ะลงตัวครีมเจลก่อนเลย ตัวนี้นะคะ เป็นตัวช่วยลดรอยสิวฝ้ากระจุดด่างดำนะคะให้ผิวขาวกระจ่างใสนะคะ แล้วนะคะที่ใครที่แบบว่ามีปัญหาในเรื่องของผิวหมองคล้ำนะคะ ตัวนี้ช่วยได้เลยนะคะ ก็ตามด้วยตัวนี้ค่ะ Sun Gel Eve นะคะ กันแดดนะคะ ออกจากบ้านบ่ออกจากบ้านก็ต้องทาแล้วพี่น้องเนาะบอกว่าตลอดเลยนะคะ เป็นตัวที่ช่วยผิวเราไม่ให้แก่ก่อนวัยนะคะแล้วก็ให้หน้าเขาดำพร้อมเนาะ ผู้ใดที่แบบว่ามีปัญหาเรื่องฝ้าเรื่องกระเนี่ย นี่แหละสาเหตุหนึ่งคือ นี่เลยค่ะบ่ทากันแดดนะคะ แป้งผสมรองพื้นนะคะ ปกติเป็น ตัวสีดำมันบอราคา 690 แต่ว่าตัวนี้นะคะทำแพ็กเกจออกมาใหม่เลย แล้วก็ราคาจึ้งกว่าเดิมก็คือ 390 เท่านั้นเองนะคะ มีอยู่สามผิวนะคะพี่น้องคะตัว 01สำหรับคนผิวขาว ผิว ตัว 02 คนผิวขาวเหลืองนะคะเนาะ กันน้ำกันเหงื่อได้ดีเลยนะคะ นี่ ทาวนไปค่ะ กันน้ำกันเหงื่อนะคะ เสร็จเรียบร้อยค่ะเขาก็จะ